เนี่ยผู้จัดการคนใหม่ แล้วตอนนี้มา
ผู้จัดการคนใหม่เดี๋ยวเจอปีใหม่ปีใหม่ไม่ทำที่อะไรเลย
ด่าอีก ผมแจก
เอ้าแล้วยายกี้ไปไหนแล้วอะ
แจกใบเตือนว่อนไปหมด
อีกกี้มันไปแล้ว มันโดนไล่ออก
ออกแล้วจ้า อืม
แล้วอะไร ไม่ใส่
อะไรนะมีดไม่แรง
มันไม่มีตักนะ
หรอ
ตกไม่หยุดเลยนะฝน
อืม ยุ่งเยอะ
พี่ยังไม่โดนยุงเลย
ตอนนี้
แก เหี่ยวเอ้ย
หมดนี่ก็ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากมันแข็ง
มันไม่ได้อะไร
กี่ชั่วโมงมัน
คราวที่แล้วพี่กินข้างบนนู่น บนดาดฟ้านู่น
อืม
อืมมีที่นั่งด้วย
มันมีที่นั่ง
ให้ดูวิวข้างบน
ไม่มีใครมาข้างบนเลย
อืม ถอยสิ
อ๋อ
แต่ห้องข้างล่างเต็มนะ ริมถนนนะเต็ม เดี๋ยวบอกพี่นะ แต่ข้างล่างไม่มีที่นั่งกินหรอกเพราะฝนตกอย่างเงี้ย แต่ของอยู่กรุงเทพ
อืม
เราเราต้องมาซื้อที่ตรงนี้ก่อน
เราไปซื้อร้อยห้าสิบสองนาที ไม่ใช่
แข็งไหม
อืม เดี๋ยวมันก็ได้แล้ว
ล้นล้นล้น
ไฟมันแรงเดี๋ยวไฟมันขึ้นแป๊บเดียวเท่านั้น
ถ้าเอาเตาชาบูมาเสียบก็ร้อนมัน
นี่ครับ
ดูมันขึ้นบนเก้าอี้ดิ
อือหือ
ลงไปเลย
มึงนี่มัน
ไม่ใช่ของแมว
อือหือ ส้นตีนกินไหมส้นตีนอ่ะ หมูขมิ้น เทียบเลยขายก็ไม่ออก
เออแล้วหมดแล้วแล้วผ่านซีรีส์ทันเดย์ได้ไง
ออดิตนั่งโง่
เออ อ๋อชื่ออะไรออดิตอ่ะ
ตัวดำๆที่อะไรไม่รู้
ผมต้องไปรีเช็ค
มันไม่เหมือนคนเก่าคนเก่าตรวจละเอียดยิบเลย audit เนี่ยมันต้องมีอยู่ในหัวแล้วว่ามึงจะมาเนี่ยมึงต้องมาหาอะไรเพราะมันต้องรู้นะอะไรใกล้หมดอายุเหมือนไอ้คนนั้นอ่ะมันตรงไปที่เหล้าไอ้นี่เลยนะเว้ยที่เป็นกระป๋องอ่ะ
จะตรวจอะไร
มันรู้เลยว่า กูต้องเจอแล้วมันเจอจริงๆมันไม่ทำการบ้านมา
ดีแล้วล่ะ ต้องทำกันบ้านมันก็ตายห่าหมดอ่ะ
อืม
มันเจอตามมาเลย
พอพอเขาเจอหมดอายุเขาจะไม่ตรวจต่อใช่ไหม
ใช่เขาไปทำอย่างอื่นเลยผมว่าได้แล้ว
อืม อืม ตัวเติมน้ำไหม
อืม
เดี๋ยวอยากให้มันเติมนานแล้ว
เอาเอ็มไม่ได้เอาโค้กมากินเหรอ
กินน้ำเปล่าก่อน
โอเค ขนาดไปโอไปโอนของเติมอะ ผมพูดกันเลย
อ๋อ
พี่บ่าวจะเอาพี่ออกจะติดว่าพี่บ่าวไม่สบายอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
อืมที่พี่บอกการนะแล้วการบอกว่านี่ก็ต้นเดือนแล้วไม่เห็นออกไหมล่ะเขาไม่สบาย
อืม
ที่พี่บ่าวเลยเงียบไปอะ
แล้วก็จะอ้าวมึงทำอะไรอย่างนี้
พี่บ่าวเขาไม่สบายเขาก็เลยยังไม่ได้ลงมาจัดการอะไรอย่างเงี้ย
สรุปน้องออกตั้งแต่แรก
เหมือนแบบว่าเขานัดกับพี่โอไว้แล้วอะไรเงี้ยก็พี่โอเรียกพี่ไปประชุมใช่ไหมแล้วก็เรียกน้องที่ไม่ได้เงินเดือนมาแต่ว่าพี่โอเรียกพี่ไปเป็นพยานนั่งฟังนะ
ออกด้วยสาเหตุ
ไม่คุยเงินเดือน
น้องเป็นเด็กฝึกงานเหรอ
ไม่คุยรับ
น้อง
หรือว่า
งาน
ร้องกรมแรงงาน
อ๋อ
ร้องกรมแรงงานก็เรียบร้อย
ทำให้โลตัสเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม ซีเรียสมากเลยนะไอ้พวกเด็กไปร้องกรม
ซีเรียส
อ๋อมันเป็นเด็กเด็กพาร์ทไทม์เหรอ
แรงงาน
มันเป็นเด็กพาร์ทไทม์เด็ก แล้วก็ไม่มีนะที่มันบอกน้องว่าเป็นรายวันพี่โอบอกว่ารายวันไม่มีนะ
ทำเป็นเล่นไปนะ
อืม
บ่อกเกิดแห่งความสุขที่แท้จริงในครอบครัวก็คือความรัก ความอบอุ่นและการได้อยู่กันพร้อมหน้า ส่วนเงินทองลาภยศนั้นเป็นเพียงองค์ประกอบเท่านั้น หาความสุขแท้ให้ครอบครัวดีกว่าหาความสุขเทียมให้ครอบครัวจึงจะนับว่าเป็นครอบครัวที่แท้